กลับจากเฮ็ดงานเมื่อยๆ ความตั้งใจแรกเลยคือสิกินข้าวแลงกับไก่ทอดจัก 15 ชิ้น แต่ฝันสลาย เบิ่ง ฝนมาตกก่อน มีบักหุ่งน้อย ต้มหน่อไม้ กับตีนไก่ที่ต้มแช่ฟรีซไว้ มา ตำบักพริก บักพริกสองหยุบ แม่นบ่น้อ พริกแห้งอย่างดี ใส่บักเลน แล้วก็บักกอกสองหน่วย แล้วก็เหยาะๆ จักหน่อย ใส่ปลาแดก น้ำตาล ชูรส แล้วก็ใส่บักหุ่งกับหน่อไม้พร้อมกันเลยจ้ะ แล้วก็เหยาะๆ เลย เติมปลาแดกกับบักนาวนิดนึง ตำซั่วขาดบ่ได้เลย ส้มผัก ใส่ข้าวปุ้นลงไปแล้วก็ยั่วๆๆๆ จักหน่อย ตามด้วยตีนแล้วก็โคเลโคเลโคเลจักหน่อย แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ สีก็ได้อยู่เด้เนาะ เบิ่ง นัวๆ แซ่บๆ เสียดายบักคัก ช่วงนี้ติดปลาร้าครูไพฑูรย์นะจ๊ะ แซ่บ รู้สึกว่ามันตำบ่ต้องใส่น้ำปลาแหม ตำจั่งใดก็นัว ไป กินเถาะ ผักหวานจั่งใดมากินกับตำซั่ว เข้ากันคัก อันนี้เริ่มแสบท้องละ เริ่มกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมื้อวาน อุ่นก็บ่เซาแข็ง สีหน้าได้แต่บ่ไหว อ่ะ ลาเลย บายบายค่ะ ลาเลยค่ะ เกมค่ะ เจ็บท้องค่ะ บายบายค่ะ เหี่ยค่ะ เช็ดค่ะ <laughs> บายบายค่ะ ขอบคุณค่ะที่ดูจนจบนะคะ กินยานอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ